ปลาร้าเราตัดออกแล้วก็ไปปรุงแบบที่เรากินได้
อืม อืม แต่มาช่วยนิดนึงก็ดีเพราะว่ามันทรมาน
กินข้าว
เนี่ยเขาบอกหนูหนูอ่านมันหนูจำ
ไม่ได้ง่ายนะ
เดี๋ยวซื้อพี่ใหญ่แล้วเนี่ย
วันนี้จะบอกเขียนบอกแรกจะโทร
เดี๋ยวแก้วเลย
เริ่มสั้นแล้ว
หาติ๊กเมื่อเช้านี้
แก้วเลยได้เลย
กลัวลืมเลยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเขียนหาติ๊กเอ๊ะโทรหาติ๊กอยู่
ไม่อยู่ว่าเด้อ จัด
ไปนานๆก็
อืมพอดีนึกได้ว่าบ้านติ๊กนี่นี่
จบให้หรือเปล่า
ฮะ
จะละกีบสกิปเอาให้จบ
ไหนรู้ไหนรู้มา
โอ้ยสามแสน
ทำให้เสร็จวันนี้เลยสิ
อืม
ก็เสร็จวันนี้
วายุตั้งเยอะ
อืม
แน่นอนของแท้
แล้วว่า
แล้วมาเก็บเป็นเยอะ
เลย
ทิ้งไว้เดี๋ยวก็ขี้เกียจ
กูของจริงไงกูของแท้
แต่เขาไม่ เขาไม่แรง
ลงเงาบ้าง
เขาเบา
อืม
ลงเงาบ้างไหม
ๆถ้าเบาๆอ่ะคนถ่ายหลายๆครั้งโอเค
โอ้แล้วแต่สั้นครับผม
ไว้เงาแป๊บเดียว
อืม
ถ้าแรงก็ถ่ายแค่
นี่เนาะ
โอ้ถ้าลงเงานี่ก็
เอาแค่สิบครั้งเงี้ยมันก็แรงเกินไปไม่ได้
มาดู
เนื้อ
เงาเบา
ที่แก่
สวย
ดอกไม้
อืม
เจ็ดสิบ
เงาปลาไหลครับผมไอ้นั่นเส้นเส้นมันชัด
ไปนาน
อ๋อเอาเล่น
ถ้าแกเอาเป็น realistic เหมือน
บ่มักเลย
เบาๆ
เจ๊ฝรั่งไม่เอาอ่ะ
ไม่เอางานเป็นงานเส้น abstract
ชอบเส้นเหรอ
มักเส้น
แต่ว่า
เอาเส้น
แต่ว่าเงาอ่ะจืดแบบ realistic แบบจืดกว่า realistic หน่อยนึง
อืม
มันจะเด่นเพราะว่าคนไทยจะมีผิวที่คล้ำกว่าเวลาตากแดดเงี้ยพอคล้ำปุ๊บ มันจะช่วยเงาขึ้นมันเอง
ทำแบบฝรั่ง
เวลาเราขาวก็เล่นงานเส้นไง นั่นคือข้อแตกต่าง
เล่นเส้นอย่างเดียวเส้นหนาๆเส้นชัด
ครับผมเส้นจะชัด โดดๆเลย
ไอ้พวกเงาเนี่ยให้แสงแดดมันเผาเอา
อืม
อืมแมน
อืมโอ้ทุ่งนี้
ใช่
อ๋อพี่ขี่ยานไปเหรอ
นะ
เดินหรือขี่ยานไปนะ
เยอะมาก
บอกว่าชวนพี่เออยู่เอ้า พี่เอขี่มาพอดีเลย
อืม
ชวนไปไหนก็ไม่ไปบอกไปดู คนแก่ที่ยิมก็ไม่ไป
ก็ว่าสาวๆว่า
มันไม่มีแล้วรถซิ่งอะ
ถ้าพี่มาเมื่อเช้านี่โอ้โหลูกค้าน้องนี่หืมหนักเลยอะ
เหรอ
เลย
พูดถ่ายรูปไป
ผมกะว่าให้น้องพักไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงผมจะทำรูปให้มันตั้งแต่ไม่ไม่ทัน
เข้าประกบเลยวันนี้
เข้าประกบเลย
ไม่ต้อง
แกล้งใช้เข็มแกล้งแบบขัดให้แบบใช้เข็มผิดอะไรเงี้ย
ประกบเลย
ใช้เข็มเข็มทู่
โอเคไหมโอเคไหมเร็วแล้วปากกาประกบเลยไหม
สแกนกระดูก
แกลามก
สแกนกระดูกมันเป็น
พี่พูดเลยนี่เฉย
กระดูก
ลามกทำไม
เป็นไงขี่ก็บ่ปวด
ลามกไม่เท่าไหร่จันไรนี่สิ
เหี่ยวก็บ่เหี่ยว
อ้วย
ลามกไม่เท่าไหร่จันไรนี่สิ
สามชั่วโมงขี่ก็บ่ปวดเหี่ยวก็บ่ปวด
รูปนี้ลามกใช้ไม่ได้นะ
จันไรเลย
บอกว่าลามกลามกไม่ได้
นอกเลยปวดเหี่ยวก็บ่ไปแล้วปวดหูดีเลย ขี่ก็บ่ปวด
เจ็บกว่างวดที่แล้วไหมตั้งแต่ไอ้ เนื้อหนัง
ตัวดื่มน้ำ
ว่าเนื้อหนังมันหน่อยกว่าเรา
ดื่มพร้อม
งวดที่แล้วเด้อ
อืมขอโทษ
งวดที่แล้วเด้อ
กล้ามเนื้อเยอะ
ไขมันมันหน่อย
แล้ว
โอ้ยอยากคุยเลย
ไม่อยากสิภาคหรอ ไม่อยากสิภาคเลย
เฮ้ยแต่ว่าไอ้สองเดือนนี่ มันหนักลงหดหบเลย
ลอง
จริงครับพี่
มีความสุขไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คือว่า
กดตีนนั่นแหละ
ผม ไม่พี่ผมผมเริ่ม
นะ
กดตีนนั่นแหละ
ไม่ใช่ผมเริ่มกินอีกแบบนึงผมลองมาหลายวิธีแล้วกิน
อ๋อ
ผมเพิ่งเข้าใจแล้วอ๋อ
ไอ้ผมก็เปลี่ยนวิธีกินวิธีออกกำลังกายด้วยหลายอย่างด้วย
ผมว่ามันไม่ใช่ลดความอ้วนแล้วแหละมันต้องมีอาการอื่น อาการอะไรแทรกซ้อนบ้างยังรู้อะไรแทรกซ้อนบ้าง
ใช้มือขวาใช้มือขวา
ไม่ไม่ปกติให้ถามผมก็กินเยอะมากเลยแต่ว่า
อาการ
อาการอะไรแทรกซ้อนเนี่ย
<laughs> อาการแทรกซ้อน
ผมลองมาหลายวิธีแล้วเรื่องกินเรื่องออกกำลังกายอะลองไปเรื่อยๆไง
พี่ก็ลองมาเรื่อยๆเนี่ยลองอ่านนะ
ลองกิน
ลองคิด
ลองกิน
ลองกินลองคิด
ลองกิน
ลองกิน อะไรบอกดีพี่กินหมดเลยเนี่ยอะไรสักอย่าง
อยู่แล้วมั้ง นั่งกันเที่ยวอยู่บ้านไม่อยู่ก็อยู่
ตามน่ะกบปีก็ไม่มืดเลย
ฮะ
พี่ติ๊กพี่อุ๋ยเอยพี่ติ๊กพี่เอว่าจะกลับบ้านเมื่อกี้บอกว่าพี่ติ๊กกลัวอีกลัวอีผมเลยบอกว่าอย่าเพิ่งกลับ
เอาพี่ปิดเลย
พี่ติ๊ก
ช่วงนี้หน้าร้อนหรอก
พี่ติ๊กมีไว้เด้อ
โอ้ปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาเหรอ ซอยจอดรถอ่ะ
มามา
พี่ติ๊กจะรับมีไว้ป่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มช้าแล้วครับ
เริ่มชินแล้วนะ
ไม่รู้ดิมันเพิ่งปิดมั้ง
เริ่มช้าแล้ว โอ้ตรงข้อแขนตอนแรกสะดุ้งเลย
ไม่มัน มันคุ
บอกว่านี่
ซอยเข้ามาแล้วอาทิตย์ก็อ้อมไปนู่นดิอ้อมไปฝั่งนึงอ่ะ
เส้นข้อแขนนะ
บ่มีอะไรวะ
ที่ไหนปิดถนน
ตรงข้อได้หน่อย
อ้อมไปเข้ายังอีกฝั่งนึงอ่ะ
หลังมือนะครับโอ้โหสะดุ้งเลย
มันรถเห็นก็ตัน
ยี่สิบหกคนดูไม่ยังไม่หลับ
ไม่รู้ เออแค่ก็ปิดตั้ง
ฮะ
ตอนนี้เลย
แล้วเราพูดอะไรกันเนี่ยไลฟ์สดด้วย
แต่คนนะ
ช่องนี้ช่องนี้ดูทั่วโลกไม่ได้ดูเฉพาะกลุ่ม
ไลฟ์สด
นี
อ๋อ่แต่คนนะ
อืม ยี่สิบหก
เอาโถก็มีคนติดตามหลายเด้อ
ดูเป็นร้อย
อืม
โอ้
เว้ยของผมมีตั้งยี่สิบเจ็ดคนครับมาคุยเลย
ย เดี๋ยวอาทิตย์ไล่ดนตรีไงนี่
เราเลี้ยวเลี้ยวกลับไป
คนส่วนมากจะเป็นคนดูที่ไม่ไม่รู้จัก
อืม
แต่คนที่รู้จักมัน
อ๋อ
ไป
จะไม่ดู
เพราะเขารู้จักกันมันจะมันไส้เรา
ครับรู้
มึงจะมาไล่ทำเหี้ยอะไรตอนกูนอน
ดูแค่ไม่น่าสั่งฮะ
เมื่อคืนดูตั้งแสนสองของน้องอ่ะ
อ่าฮะ
ตอนเดินกลับบ้าน
อะไรนะยังยัง
แสนสอง
ปิดปิดเลย
สิบสองคน
<laughs> สองคน ขอบคุณขอบคุณแสนสองที่เข้ามาดูนะคะบอกดิ
อืม
อันนี้สามแสนแล้ว
สามแสนขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ปกติมันต้องไล่เรื่อยๆนะไอ้ว่า
subscribe นะคะ
ถูก
ไม่ต้องเล่น
ถ้าว่าหายไปเป็นอาทิตย์มันก็คน
ที่มาจากร้านไอ้ยี่เหรอ
ขึ้นมาแต่มันปิด
ก็หาย
น้องต้องไล่มือละสามถึงหาไล่
ตรงไหน
จนคนรำคาญ
ต่อต่อมือ
ต่อมือหนึ่ง
อ๋อติ๊กลงนู่นไหม
อีนี่นะ อ๋อ
งั้นติ๊กต้อง
อ้อมไปทางวีนส์กับ
เออต้องไปโรงเรียนแล้วลองเรียนกัน
มานี่
ไม่รู้ปิด แล้วมันที่ถามตัวอะไรใครจะไปรู้
อีกปีนึงก็น่าจะผ่าน
อืม
โอ้ยน้องคือเดินสาย
ก็มองทางช่องไอ้นี่ก็ได้แบน
เดินสายเป๊ะๆเลย
ไป
ไอ้
บ่ต้องมี
ไปเลย
ไอ้อะไรนะโรงเรียน
นั่นเลยบ่ต้องจังซี่เลย
บอกว่าหลับตาก็ได้เลยนะ
ไอ้ตรง ทางเข้าหน้า
แล้ว
บ้าน
ไม่ต้องหลับตา
บ่ลากยาวขึ้นไปเลย
ไม่ต้องหลับตาได้แต่นะ
อย่าเด้อเด้อ
สักโดยช่างวุฒิมุด
วุฒวิน
เอาติ๊กติ๊กไปรับโซ่สองวันเหรอ
มุดฮี
อืม
อยู่เนี้ย
มุดมุดฮี
ช่องวุฒิ
ดูไปมา
โอ้เร็วนะเมื่อกี้ยังผมมาอย่างนั้นอยู่เลย
เขาไปตั้งนานแล้ว
เอ้ยเริ่มดอกไงแล้วเส้นกว้างแล้ว
แล้วจะคุ้มไหม
อ่า
อืม
ช่องวุฒมุที
ถามว่าคุ้มไหมก็อยู่ได้
วุฒินี่
มันก็ไม่วุ่นวาย
ช่องมือนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ถ้าถ้าเราไป
อยากเจอช่างวุฒิไปเจอกันที่อุดรนะครับ เดือนหน้าเดี๋ยวเจอกัน ไปช่วงดึกนะครับ ช่วงนั้นจะเป็นโสด
วุฒ วุฒจะไปคาราโอเกะเจอกันที่คาราโอเกะ
เพราะตอนวันเมียผมตื่นครับ
ใช่ป่ะ
นะ
ถามว่า
เอ้ยซื้อบ้านน็อกดาวน์ไปตั้งไว้ให้หน่อยสักหลังนึงเดี๋ยวจะไปเที่ยว
บอกไปเมษาปีหน้า ไอ้ใบขับขี่ผมหมดเมษาปีหน้า
มีมีที่ให้พัก
สะพานพาราสะพารา
เนาะเมืองไทยยากอะไรก็เสือผืนหนึ่งหมอนใบหนึ่งก็จบ
อืม
ผมไปเมษา
กำ
น้องติดโซลาร์เซลล์ยัง
มีไฟฟ้า
นะ
พี่เจ้าทำไมโซลาร์เซลล์บ้านเขามีไฟฟ้า
เออ
ไม่ใช่ก็เราประหยัดไง
ไม่ต้องประหยัด
เจ้าเจ้าสิไปปีใหม่ก็อยู่ถึงเมษาที่นะ
โซลาร์เซลล์ก็มี
โอ้โห
เจอกันพอดี
ไฟฟ้าก็มี
หาเนี่ยอยากไปที่ไปเดือนเจ็ดพร้อมทิศหนุ่มในป้าน้อง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเด็กน้อยไปน้ำก็ที่เบิดหลายไปพอได้ไปปีใหม่
ไปนู่นดีกว่าตุรกีที่คุยกันไว้เมื่อวานน่ะ
อืม ไปตุรกีเลย
เออ
ไม่ไปไปไทยเลย
ทำไมถึง
ไปทำไมไทย
เที่ยวปลูกผมปลูกผม
ทำปกผม
อ๋อ
หนูนายทุน
ผู้ใดปลูก
ไปเมืองไทยก็มีเดี๋ยวนี้ผมผม
ไทย
อันนี้ถูกกว่านายทุนก็ให้เนี่ย
ตุรกีถูกกว่า
ใครให้วุฒิ
อืมวุกกับน้องนี่
งามกว่า
อืม
หึ
ตุรกีถูกกว่าเฮ็ด
โอ้ยมันมีตั้งหลายว่าเป็นร้อยล้าน
หมอมันถือกว่างามกว่า
ถูกกว่างามกว่ามัน
สาวงามกัน
เนาะ
อืม
ผู้สาวงาม
professional
นั่น
ตุรกี
บอกนั่นแหละ
แล้ว
งั้นก็จองตั๋วอะไรไปไปด้วย
เอาพี่ก็ไปสวยงามเขาดิ
อ่า
ก็ไหนก็ไหนจะไปขี่บอลลูน
ไปขี่บอลลูน
ไม่ได้ขี่ขึ้นบอลลูนไม่ไม่มันขึ้นแพงแต่ว่าเราไปถ่ายตอนที่มันกลางขึ้นอ่ะที่เรานั่งมันจะเป็นวิวแบบแบบเหมือนปิกนิกอะเนาะใส่ชุดแบบผิวๆบาน
เอาไว้บานแต่ชุดเอาลำดิกมันดูเหมือนมันลืน <laughs> ให้พี่เวขึ้นคอ
พูดถึงตุรกีตั๋วมันถูก
ๆตัวถูกอยู่
แต่ว่าเมืองไทยอ่ะช่วงเนี้ยตั๋วถูกมากเลยสี่พันก็มี
บอก
อ่าฮะไปกลับ
แต่ว่า
ต้องซื้อน้ำหนักเพิ่มนะ
ไม่ต้องเอาน้ำหนักเลยไปตัวเปล่า
ไม่เอาหนักเลย
อืมนี่ป่ะรวยวะ
ไปกลับตัวเปล่ากางเกงในตัวเดียว
พี่เมย์ว่าจะไปหน้าร้อนแล้วนะตุรกีหรืออะไรกี
แต่ไทย สี่ห้าพันน้อง
นี่
เราไปตุรกีเท่า
อ๋อ
ซานโตรินีอย่าไป
ไหร่
โอเคมันคือมันคือ
พันเดียว
สวยซานโตรินี
ถึกแล้วมันเฮ็ดงามกว่า
กินเย็ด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 
ห้าร้อยกว่าตุรกีทัวร์
ไม่ใช่ว่าไทยเท่าไหร่นะแต่ว่าตุรกีทำ
เย็ดไปไหนพี่พูดไปไหนตุรกี
มันทำเยอะไง
ตุรเกียตุเกีย
แมนมันของมัน
เยอะแล้วมันเก่งแล้วมันชำนาญอ่ะ
ตุเกีย
มันของมัน
มันงานของเขา
ไม่ใช่ตุรกี
อืมเฉพาะอ่ะ
ตุรกี
เคีย
เขาเปิดร้านทำผมนะเหมือนกับร้านสักอะ
นะครับผม
ใช่
เปิดบานกระจายไปทั่วเหมือนร้านเปิดร้านซูชิอะ
เราต้องไปลงที่ไหนอิสตันบูลหรือ
ไม่มีอะไรพี่มีอะไรพี่พักเลย
อะไรเนี่ยอันคันคาร่าหรือคาน่าเนี่ย
กดดิ
ไอ้อยากไปเมืองไทยไอ้ไปตัดตรงใต้ตา
คาร่า อิสตันบูล
ยังว่าหลายเลย
เขาว่าไปตัดใต้หำนะหำแง่โพด
ไอเอเม
บอกว่าเขาไอ้เบิ่งรีวิวนะตัดขึ้นเหนียว
เออ
เห็นบ่เนี่ยเนี่ยมันบ่น้อยเด้เห็นบ่เพราะมันเสร็จแล้ว
ขนาดผู้หญิงตัดยัง
มันใหญ่กว่าตอนเนาะ
ใช่ไหมพี่อุ๋ย
ตัดตัดกีบเหรอ
ฮะ ตัดอะไร
ตัดตรงใต้ตาพี่เลย
ผู้หญิงตัดถุงใต้ตา
ผู้หญิงตัดกีบอะถุงใต้ง่ามอะ
ยังเบี้ยวเลยเนาะ
เบี้ยว
เบี้ยว
ฮะ
เขาไม่ค่อยตัดหรอกเขา
ผู้หญิง
อ่า
ไม่ตัดกัน
ต้องไปตัดศูนย์ไกลงาม
ไม่ผมผมดูไอ้
เขา
เลเซอร์หรือเปล่า
ไอ้เบิ้งสองไอ้หมอ
อ่า
ตัดเขาทำอย่างนี้แล้วเขาลองเขาเย็บเย็บข้างในตา
ไม่ดีไม่เอา
ปวดเยี่ยว
ไม่ดี
เดี๋ยวผมส่งมาให้ดู อีลิ
ส่วนมากจะบ่เท่ากัน
ผู้หญิงไปตัดถึงใต้งาม
ไอ้เรา
ตัดตัดปีก
ตัด
ตัดที่สีดวง แค่ทางอย่างเดียวคือตัดไอ้เนี่ยทิ้งเนี่ยเหนียงน่ะที่จะตัดอย่างเดียวตอนเนี้ย
ฉันสวย
ก็เลยไม่ให้ตัดได้อะไรให้มันน้อยอ่ะ
ฉันสวย
ฉันสวย
ดูดิเตะ
เดี๋ยวก็กลายเป็นติดศัลยกรรมกลายเป็น <laughs> หน้าตึงมาเลยพี่เต้
ไอ้ไม่ว่าเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวในปีหน้าเสริมนม
นะ ไม่ใช่อย่างเงี้ย
อะไรเขาวิ่ง
ยิ้มทั้งนั้นเลย
ปีหน้ามีแต่เสริมนมละ
อ๋อเขาวิ่งอ๋อ
อ๋อ
มันแป๊บเดียวอันนั้นแป๊บเดียว
ผมแล้วแต่ ไอ้อะไรเนี่ยแล้ว
เขาจะปิด
ไอ้งานนั่น
ปิดชั่วคราวแป๊บนึงแล้วก็เปิด
ก็ไอ้เขาเห็นไอ้
บ่มีดนตรีติ
มานี่มานี่มาจอดตรงนี้
เขาตั้ง งานอยู่จำซีพร้อม
มันโดนใบสั่ง
บ่
แล้วเขาก็
อุ้ยใบสั่งเต็มเลยในเมือง
เออ
ไม่มีดนตรีเหรอ
ใช่ โอเคโอเค
เดี๋ยว
จอดตรงไหน
บ่จ่ายตังค์แล้ว
อะไรสองทุ่ม
น้องอยู่ไหนเอ๊ะติ๊กอยู่ไหนนี่
อืมสองทุ่ม
ที่ไหน
อยู่แถวบ้านหนูแหละเขาวิ่งกัน
ถนนในเมืองอ่ะ
เขาวิ่งกัน
เออเขาวิ่งจากพิกซี่ใช่ไหม
เอ้ยตรงนี้ถึงหกโมง
เออ
ไอ้อันเนี้ยหกโมงแต่ว่าถนนในเมือง
อ๋อ
เขาอยู่ในเมือง
ในเมืองในเมืองสองทุ่ม
แต่ติ๊กแต่ติ๊กเข้าบ้านไม่ได้ตอนเนี้ยเขาเขา
อืม
เขาวิ่งอ๋อเขาปิด
ปิดถนนวิ่งกัน
อ่าฮะ
ต้องขับรถอ้อมสัก <laughs> สองชั่วโมง
เอามาจอดเอามาจอดนี่เลยตอน
จอด
มามามา
เช้า
จอดตรงไอ้ตรงสถานรถไฟอ่ะรถไฟอ่ะตรง
จอดร้านวุฒินี่
อืม
เนี้ยตรงเนี้ย
ฟรีแล้ว
พี่ติ๊กเอ้ยพี่ติ๊ก
เด็กจอดเบอร์สองเบอร์สามอ่ะ
รู้สึกอยากโดน
เออพักผมสุดยอด
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
จอดเบอร์สองเบอร์สามบอกเขาไป
เสร็จแล้วเหรอ
อะไร
ไอ้แดง
เบอร์สองเบอร์สามข้างหลังนะ
อ๋อ
จอดได้
แสบแล้วนะ
เอาเหรอเอาก็ไม่บอก <laughs> ดูเหรอ
ไม่บอกให้
ไม่เช่าไว้เหรอ
ไม่ของร้านข้างจอดได้
เอ๊ะเดี๋ยวใบสั่ง
ไม่บอกแกไปจอดได้ผมไปได้ผมแกเอง เดี๋ยวผมบอกพี่จ่ายให้อีกทีไม่เป็นไร
ก่อน เดี๋ยวก่อนถ้าเราจะจองตั๋วเราต้องเข้าไปที่ไหนนะพี่เอ
เบอร์สองเบอร์สามจอดได้เธอบอกแก
พี่เปถ้าจองตั๋วเครื่องบินมันเว็บอะไรนะ
ตุรกีเหรอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ใช่
อะไรโมอะไรนะ
ในมอนโด
โมมันโด
โมมันโด
โมเมนโด
ไม่มันมีไอ้นะสแกนไอ้ Skyscanner อะไรน่ะอันนั้นก็ถูกล่าสุดผมซื้อจากซื้อจาก Skyscanner ได้ของ เยอะบริษัทที่ขายชื่อว่าซัมโบซัมโบ
สวย
เราจะไทยเสร็จเมื่อไหร่
วันนี้เลยจ้ะ
แค่นี้เสร็จแล้วเตะแค่นี้สวยแล้ว
ลงสีเลยเหรอ
ไม่ต้องลงเลยแล้วจบ
ไม่มีสีไม่สี แต่จะลงเงานิดหน่อย
เงาเฉย
นี่นี่
ไม่เอาเยอะ
ก็โอเคนะก็ไม่ผู้หญิงหรอกก็ผู้ชายแหละเนี่ย
คิด คิดยังไง
กะหรี่ชัด
แล้วไม่เอาขามั่งอ่ะ
เข้าอยู่
นี่รอรอตรงนี้เสร็จแล้วก็จะตรงนี้นิดหน่อย
ขาน่องอ่ะ
แล้วพี่ก็จะลงเส้นดำทับอย่างนี้เลย
อันตามมา
เส้นดำตอนนี้มันเลอะเยอะมากไป
ไม่เตอะ คาดทำไม
พี่จะลงเส้นดำทับเลยสองอันจ้ะมาอย่างนี้
เส้นเปิดเหรอ
แล้วภาษาภาษา
เส้นดำรอบแขนอ่ะ กำไรอ่ะ
ใส่กำไรทำไม
ชีวิตนี้มีแต่กำไรเป็นการเป็นดอกสักดอกกะหรี่อ่ะ
คิดยังไง
ตอกย้ำจังเลย
พอแล้วถ้ากำไรมันต้องอีกแขนนึง
เอาแล้วอันนี้ทำไมไม่ดอกไม่ ไม่มีเกสรนะ
นี่ไง
วุ้นลืมเกสรนี่
เดี๋ยวมา
อ๋อคิดว่าบอกเสร็จแล้วก็เลยชม
อุ้ย
พัก เบรก
ห้าวห้าวห้าวเป้ง ไปไหนนะตุรกีทูเขีย
ไปจริงอ่ะ
คนให้กำลังใจ
เปล่าดูดูตั๋วให้ให้
นะ
อยากไป
ให้น้องให้น้องชายมี
ไปจริงอ่ะ
พี่อุ๋ยอยากไปเป็นกำลังใจ
หัว เออ
ได้ไปจริงอ่ะอ๋อ
ไม่ผมผมนั่งศึกษาเยอะแล้วมันไม่แปลกเลยเลย
ค่า ค่าโรงแรมก็ถูกไง
ทุกวันนี้ไม่ไม่แปลกเลย
อืม
เขียนยังไงนี่การเขียนตุรกี
ถูก
ออรันดาทินตุรกี เขียนแล้วมันขึ้นไปเทอร์กี้เทอร์กี้
จากนี้ไม่มีเหรอเออระบูมีไหม
ไม่มี พี่ดูไปอังกฤษจากเออร์บูเป็นบางวันวันอังคารกับวัน พุธมั้ง
ถูกจะตาย
อังกฤษ
คราวที่แล้วที่ว่าพี่แอนที่มาจาก ไอ้นั่นน่ะ อังกฤษมาลงที่เนี่ย เฉพาะกระเป๋าด้วยอ่ะ ลุงทิมซื้อกระเป๋ามาให้ยี่สิบโลสามพันแปด
ห้าหกเจ็ด
สองพัน
ค่าตั๋วสองพัน
สองพันสี่
อุ้ยร้อยกว่าก็มี
มันกำลังดู
บินไปร้อยไปอะไร แค่นอนลอนดอน
สามชั่วโมงเอง
ไปไทยตั้งสิบชั่วโมงแถมไปต่างจังหวัดอีกตั้งสิบชั่วโมงอีก
อืม
เหนื่อยน่าดู
แต่เต้น่าไปเลยแหละ
เจ๊ทำจริงเหรอ
ทำผมอะ
เหรอ
น่าสน
มันแพงไหม
ไม่แพง
สองหมื่นโคนสองหมื่นโคน
หลักหมื่นนะเพราะหมื่นคนก็ถูกนะ
ถูก
ถูก
ที่ไทยอะแพงเป็นแสนใช่ไหม
แสนแสนหนึ่งที่มดไปทำอ่ะแสนหนึ่ง
อืม
สองแสน
แพง
ใช่ไหมมันบอก
มันบอกแสนหนึ่ง
แสนเท่าไหร่แสนสองหรือแสนอะไร
แสนเดียว
แพงไปไง
แสนเดียว
ตีซะอ่ะ เตะ สาม สามหมื่นห้า ทั้งตั๋วทั้งปลูกผม
ถูกมาก
ทั้งเนาะคิดว่านะ
โรงแรม
เอาแล้วคูณสามไปดิ
คนไปด้วย
ฮะ
นะ
หมายถึง
เปล่าเขา
คูณบาทอะเหรอ
คนบาท
เออมันก็ราคาเท่ากันไง
แต่ไอ้มดมันปลูกผมมันไม่รวมตั๋วเครื่องบินไง
เออ
ใช่เพราะเขาไปเที่ยวไง
เออแต่อันนี้ก็ไปเที่ยวได้ไง
ไปตั้งสามแสน
อืม
แต่ก็ถูกอยู่นะ
เขาไปเที่ยวแล้วเขาก็ทำ
สอง
ประเด็นคือตุรกีเขาทำเยอะจนชำนาญ
เขาชำนาญแล้วจมูกตอนนี้ก็
อ๋อ
ตอนเนี้ยตุรกีอะแข่งเกาหลี
เออ
ถ้าใครอยากสายฝอไป ไป ตุรกีถ้าอยากสายแบบอันโนนี่ กิมิกิมิเกาหลี
อืม
จมูกอะเห็นจมูกไอเมย์ไหมจมูกสายฝอจมูกแบบ ทรงแขกทรงแบบคมๆอะ
นี่
ไอเมย์ไอเมย์
เขาไปทำทำที่ไหนมา
ตุรกี
อ๋อ
ไปคนเดียวด้วย
คนเดียวด้วย
เหรอ เขามีคนพาไปไหมเนี่ย
Western Western
ไปถึงไปนอนโรงแรมหลับตื่นมา
Western.
แล้วก็ติดต่อ
เสร็จ
แล้วก็ติดต่อเลยอ่ะเขาบอกมีคนติดต่อจากระบูนี่ด้วย
ติดต่อ เอเจนต์อะ
เอเย่นอ่ะมีเอเย่นเลย
ที่นั่นเดินเข้าเหมือนเกาหลีเลยอยากเข้าไหนเดินเข้าไปเลย
มีมั้ง เห็นง่ายๆอ่ะไปที่โรงแรมแล้วก็
อืม
เดินเข้าไปเลย
เหรอ
ออกมาก็
ไปคลินิกเดียวเดินเข้าคลินิกเลย
เออเออ
เขาเหมือนแบบชำนาญแล้วเหมือนในถนนสายนั้นก็ รู้พูดเอามาอะไรเงี้ย
เหมือนเกาหลีแหละเขารู้
เหมือนเกาหลีอ่ะ
ดีกว่าน้องว่าชำนาญเนาะ
สองพันสี่น้อง
ซื้อความชำนาญ
ฮะ